ອໍ ແຕ່ໜັກກວ່າຕູ້ສຸນບາດນີ້ ນອນເປັນເດືອນແລ້ວ ນອນເປັນເດືອນແລ້ວບໍ່ແມ່ຕູ້ ຢູ່ແບບນີ້ນະ?
ໂອ້ ເປັນເດືອນເລີຍ.
ເປັນເດືອນລະ? ເອົາແລ້ວ ເບິ່ງບ່ອນລາວນອນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຕິດໂຕ ເບົາລິຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ກະ ນອນເປັນເດືອນລະ?
ເດືອນລະ ນອນ.
ອໍ ຕິດໂຕ ລູກເຕົ້າກະບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ກັບຫຼານສອງຄົນ ອັນຕະລາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້ ບ່ອນນອນໝອນມຸ້ງ ເສື້ອຜ້າຂາດເບິດລະ. ນີ້ໜ້າຈະເປັນ
ເປັນນະນີ້ ໜ້າຈະເປັນໂລກນະ ເປັນ
ແນ່ ນ້ຳຫາຍໄວ້ກິນ ມີຕັ້ງແຕ່ອັນເຊື້ອໂລກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຈັກແນວເຮັດເນາະ ວິຖີຊີວິດຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕູ້ສຸນຍັງວ່າພໍໄດ້ກິນນ້ຳ ເບົາລິຊື້ໄປໃຫ້ ແມ່ເຖົ້າໄດ້ກິນນ້ຳຝົນແບບຫາຍເກັບໄວ້ແຕ່ດົນ. ທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນກັນເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປກັບທີມງານພີ່ນ້ອງເນາະ ທີມງານໄດ້ລົງສະຫວັນພຸ້ນລະ ໄປສະຫວັນ ແລ້ວກໍເບົາລິກໍພໍດີວ່າມາສວຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ໄປວຽກມາສວຍແດ່ ກໍເລີຍໄປບໍ່ທັນເພິ່ນ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປນຳເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍປະໃຫ້ເພິ່ນ ຖ້າເພິ່ນໄປເລີຍ ເພິ່ນຊິໄປຫາໃຜເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ເຊົ້ານີ້ເບົາລິໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ນາງແຕງອ່ອນໄປຊື້ນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ແພມເພີດ ແລ້ວກໍນົມມາໃຫ້ລາວ ເບົາລິບໍ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ ດຽວເບົາລິຊິໂທຖາມເບິ່ງກ່ອນວ່າຊື້ແລ້ວບໍ່ເນາະ ເຮົາຕິດຕາມເບິ່ງໄດ້ນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າເງິນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າໄວ້ນຳເຮົາ ແລ້ວເຮົາກໍໃຊ້ໃຫ້ເພິ່ນທ່ຽວເຂົ້າໄປ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຮູບຊ້ຳ ເບົາລິນະ. ໂທກ່ອນ. ໂທຖາມເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທຫາແມ່ເຖົ້າລາວ ບໍ່ຮັບຊ້ຳ ວ່າເພິ່ນຄາວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເບົາລິກໍມີເຄສໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເບົາລິເຄີຍມາຊ່ວຍ ເຄີຍມາຊ່ວຍແລ້ວ ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳໃຫ້ລາວຕະຫຼອດເນາະ ຕອນນັ້ນ ກັບຄ້າຍໆເຖົ້າຊຸນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີຄົນດູແລ ແລ້ວກໍລູກເຕົ້າກໍຕາຍເບິດ ເຮືອນຊານລານແປ້ນກໍເພພັງ ຢູ່ເຮືອນແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ ຕັ້ງແຕ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຄສນີ້ກໍໜັກພໍສົມຄວນ ດຽວນີ້ກໍເຈັບປ່ວຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະເຄສນີ້ລຳບາກອີ່ຫຼີ. ຝາກໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ມີແຕ່ເຖົ້າຊຸນເດີທີ່ປ່ວຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າເຮົາບໍ່ຮັກບໍ່ແພງເຖົ້າຊຸນ ເຮົາກໍຮັກກໍແພງເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າ เขาต้องช่วยคนที่เพิ่น อันอำนวยความสะดวกได้พี่น้องเนาะ คนที่บ่อำนวยความสะดวกเขาก็ช่วยอยู่แต่ว่าเขาก็ช่วยแบบ support ทางหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะออกกล้องบ่ได้เด้ในเมื่อออกกล้องบ่ได้ FC ก็บ่เห็นสุดท้าย FC ก็สิว่าเฮาคือเก่าแล้ว FC ก็สิด่า เบาลี่ยังโดน FC ด่าตลอดว่าไปเฮ็ดครอบครัวเขาวุ่นวายเราป่วยละหนีบ่ละถิ่มละบ่นะเบาลี่ก็รู้สึกเจ็บในหัวใจอยู่เพราะว่าเบาลี่ก็ตั้งใจ ทำอันความดีอยู่เนาะแต่ว่าก็อย่าดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้กำลังใจเบาลี่ตลอดเลยเพิ่นผู้เพิ่นเข้าใจแล้วก็ FC หลายๆท่านเพิ่นก็ให้กำลังใจเบาลี่ตลอดขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้มาหาแม่ตู้บุญสู้พี่น้องเนาะอยู่พี่ละอยู่ไกลเติบมื้อนี้เนาะเดินทางมาไกลเติบ โอ้โหคือเห็นว่าป่วยแล้วพี่น้องเอ้ย เบาลี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นป่วยนะก็ฮู้นี่แหละ เนี่ย ล็อกรถก็เด้อ เพราะว่าเขาต้องขึ้นมากันเด้
ช่วงนี้คนขี้หลากหลายเนาะ
แม่นคนขี้ลักหลายครับ เพิ่นกำลังจับได้นี่ขี้ลักก็ได้พี่น้อง ซื้อนี่แหละมาให้เรานะ เงินเหลือ50,000จักเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เหลือ30
เหลือ30
งอคู่ดังจะมีครับ
ฮะ
จะมีงอคู่ดังเนาะ
เอาเร็ว <laughs> อย่าว่าวันนั้นไปขออนุญาตเด้อมึงเนี่ยเกิบมึงเกิบมึงเกิบในตู้กันนี่ นี่ นี่
สู้ชีวิตขนาดเก็บแล้วนะ
เชือกฟางขออนุญาตพี่น้อง ไม่กัน ตัวนี้แน่นแน่นี่ตัวนี้น่าจะเป็นเชือกโคม เราอยู่กับหลานชายพี่น้องเนาะหลานชายเราก็ประมาณ18 19นี่แหละ พอได้หลานชายแล้วเนี่ยเราเบิ่งแฮะขออนุญาตหน่อยเด้อขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ โอ้ เดี๋ยว หยุดกล้องไว้เนาะให้เราเก็บเครื่องก่อนเนาะเพราะว่าบางอันมันก็ ของผู้เฒ่าเนาะ ไปพี่น้อง
ขออนุญาตขึ้นเฮือนขึ้นศาลเด้อ
เอ้า สวัสดีแม่ตู้ขออนุญาตเด้อ ลูกได้บ่นี่ ลูกมานั่งนำลูกได้บ่นี่
อายุ
ลูกโอ้ย
เห็นหู
ลูก
จับแล้วได้ไหมครับเราให้ดูว่า
เขาก็มาดูอยู่แต่เก่าแต่ว่า มันตู้จับไปไว้พุ่นได้บ่นี่โอ้ยเห็นหุ่งบ่ขออนุญาตนั่งเด้อ
นั่ง
เห็นหุ่งอยู่บ่อันนั้นนะพวก
เห็นแต่เขามัว
กล้องนะ ย้ำมาใกล้ๆก็ได้เด้อกล้องเด้อบ่ต้อง
ตา
สบายดีแม่ตู้เห็นลูกอยู่บ่
เห็นเขามุม
เห็นบ่มุม จื้อได้อยู่บ่นี่
จือเชียงปากจือยุเชียงปาก
จื้อเชียงปาก มาแล้วเบาโอลิก่อยนะนี่ก็ชื่อขนมมาให้กับนมกินได้บ่นม
ได้อยู่
บ่เป็นเบาหวานติ
บอกว่าเป็นว่า
กินว่าลูกจักให้นี่ ขนมก็มีน่ะนี่นะลูกสิสั่งนมแลกแต่ซอยให้กินบ่
แล้วเราจะกิน
จักหน่อยก่อนบ่มันเย็นโพดบ่เอาบายเบิ่ง
มัน เย็นโพด มันยังเย็นอยู่
กินบ่เอาไว้ก่อนเนาะ
มันเย็นเช้าเย็นก็
นี่ขนมมันนี่น้ำนวมนี่ ลูกก็บ่รู้ว่าเจ้าโซ
โอ้โซจะเป็นเดือน
เป็นนั่นไหนล่ะไปห้องหมอว่าคือเว่าไปห้องหมอเว้ย
ไป มองหมอนี่สุขลาวานนี่ร้านพาไป มันความดันมันขึ้นสูง
ความดันขึ้น
ความดันสูงหัวใจ
หัวใจตีบ
หัวใจมันเต้น
แต่เต้นรัว คือซ่าบ่
บัดช้าบัดไว
โอ้ ใจเต้นผิดปกติพี่น้องเห็นอยู่บ่เฮ้ย
แต่ก็กลับมาไหน
ให้มันแจ้งแต่ได้มันเป็นแต่เบิ่งคลิป
มันหน่วง
นี่ล่ะพี่น้องอายุเท่าไรแล้วแม่ตู้จำได้บ่
จำไม่ได้ว่า วางเจ็ดคนแหละ
โอ้75บ่อยู่แล้วแม่ตู้เอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ
เอาแห้ง
อยู่กับหลานบ่
มีคนร้านชายคนนั้นแล้ว
อ๋อ
หากินให้กิน
อยู่กับหลานชายเอ้าไฟผ้าก็มีด้วยนี่
มัน เขาเอามาใส่ให้เห็นอยู่มืดแล้วเขาเอามาใส่แล้วขาดได้เลยหาที่มีเวียกจ้ะ
โอ้ โสมขนาดพี่น้องเนาะเฮือนชาลานแป้นก็เพราะว่าผู้ชายอยู่กับหลานชายผู้นึงพี่น้องเนาะพ่อแม่น่ะทิ่มไปเบิดแล้วหลานชายก็ บ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะอยู่กับหลานชายมานี่จักปีแล้วอยู่กับหลานชายมานี่นะ
โอ้หลายปีเกิดแล้ว
แต่ยังน้อยบ่
ทีนี้ ผลิตออกมา
เอาเร็ว แม่แล้วทิ่มเลยบ่น่ะ เอาเร็วพี่น้อง
เขาเอามาใหายเลย
บ่ฮู้ว่าไผแซดมาหาเบาลิเบาลิกำลังอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ
เลี้ยงเลยกระทุกเลย ก็หาเลยไปช่างเลย
แค่แต่มันล่มเนาะบ่ฮ้อน
แม่น
แค่นั้นจะลง
นาแห้งสิล่มแล้ววันในเดือน11ล่ะ
ไข้ได้จังมือแล้ว
ไข่เป็นเดือนเลยไหน
เป็นเดือนแล้วป่วยนี่
นอนอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ เอ้าเจ้ากินน้ำมันนี่บ่นี่
น้ำนี่เลย
น้ำอีช้างนี่
น้ำผล
มึงนี่ชาน้ำ
น้ำผลแหละแกงร้านตื่นมาร้านต้มน้ำอุ่นให้กิน ต้มน้ำมันให้กิน
ตายตาย แบบตู้ชุนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แตกต่างกันอันนี้ก็ได้ ความลำบากนี่บ่แตกต่างกันเจ็บป่วยมาเป็นเดือนละ
เป็นเดือนเลย
แม่บ่อยู่บ่นอนเฮ้ย
มันใช่หรอ
ข่อยนะ จับเอง แม่พี่น้อง ขาดลุงลิงเบิดมุ้งก็โอ้ยดำซ้ำกะปิ
นี่ผู้สายมันย้ำก็ย้ำได้บ่มีผู้เห็นให้เนาะ มีผู้ชักบ่มีผู้ถือ
เอานี่เจอนะ
เพื่อลูกหลานก็จักอยู่ไหน
เออ เป็นแนวนี้เนาะแม่ตู้เนาะ มีแต่อันลำบากขนาดนี้บ่
ลำบากขนาดนี้กูเมื่อย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้แม่ตู้
เขาเอาหมักถั่วมาป้อนให้
ตำบักทั่วบ่
ตำหมักถั่วหน่อยหนึ่ง กินกับหลาน
อ๋อที่ ว่าไงพี่น้อง บ่อยู่บ่นอนก็โอ้ที่
มันเป็นจะเบิ่งแล้ว พวกนี้มันไม่พูดนั่นเนาะ บ่เห็นหงงมเท้าไปน้ำหาเลย
งมเท้าไป
หากระดูกก็หนึ่งเข่าต้มน้ำอุ่นให้ กิน
อ๋อ
หัวนี่คือมันจะแตกเจ็บบัดมันขึ้นมากะค่ะ
ไม่เกณฑ์ขึ้นบ่แม่ตู้
ไป นั่นก็เบ้นเขาไม่เกณฑ์เขาไม่จะว่าตังชง
มันต้องรุด หรือขึ้นบ่
ขึ้น
ระยะการเบิ่งของเจ้านี่เห็นบ่ลูกนี่
เห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นอยู่หักมัว
มัวบ่เห็นหน้า โอ้ โดยแม่ตู้ได้อาบน้ำอาบในอยู่บ่นี่
อาบอยู่น้ำค่ะ เพราะว่าร้านฝนตกตรงลำพ้นอยู่ในนอกนี่
กลางคืนก็นอนนี่เลยบ่นี่
นั่นนี่
โอ้มื้อนี้พี่น้องเนาะอยู่กับหลานชายเพิ่นแหละ
นอนแก่นอนแก่
เฮือนนี่เป็นเฮือนตั้งแต่สมัยพ่อแม่บ่
จะพูดละ เฮือนจะผัวจะ พ่อ
พี่น้องนี่เด้อ น่าจะเป็นแนวกินแล้ว เด้อพี่น้องเนาะอยู่แบบอนาถาอีหลี ทุกข์ยากปากหมอง
บ่ได้กินไปชัง เอาพ่อเขาก็มืดบาดนี้โอ้ย
ข้าวก็เบิดกิน
เขาก็มืดกินแล้ว
ปอแม่ตู้บุญสู้
เขาเอามาให้น้อยหนึ่ง ได้โลหนึ่ง
ได้โลหนึ่ง
เขามายื่นให้
โดย
ไผ่ก็อันนี้อันใจไผ่ดอก
ไผ่น่ะต่อมาได้ใช้นี่หรือว่าเข้าเอง
บ่ เขาต่อมาให้พู้นแต่เฮือนน่ะพู้น
ตั้งแต่เจ้าป่วยนี่บ่
บางเป็นนี่แหละเขาต่อมาให้
โอ้หวังเป็นนี่
บางเป็นนี่แหละ ของใจตั้งแต่ไผ่โคมนี่จ้ะ
โอ้
ต่อมาให้ เขาจนชาติตัวเขาจึงต่อมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาต่อมาให้โอ้ยเว้นหูเนาะเขาว่า เป็นคำคืนจะเห็นยังไงเขาว่านะ
ยานเป็นหยังกลางคืนแล้วมันยากบ่
เนี่ย ต่อให้ ต่อมาประขาจับมาเลยดอกว่ามักใหญ่นี่ผ้ามาเหลือมือหยาบโลด
โดย
เลยขาดจ้ะ
โอ้มีตู้เอ้ยมึงเนี่ยเฮือนซานลานแป้นเจ้าก็เนาะหกเฮืออีหลีอันนี้
โอ้ยบ่มีผู้เมียเนาะล่ะเอ้ย
ฮ่า
บ่เรื่องหก
ไผจะนึ่งข้าวให้เจ้ากิน
ผู้นี่แหละผู้น่ะผู้อยู่นำนี่แหละ
ผู้อยู่นำ
ร้านนี่
โอ้
ถ้าบ่มีร้านนี่แฮงบ่ได้กินหยัง
กิน แกกินได้ไหมขนมกินได้บ่อันนี้นะแกกินให้ลูกเบิ่งแหน่
กินได้อยู่
เคยกินบ่ขนมแบบนี้ เอ้ยแกกินบ่ยากบ่ เดี๋ยวลูกแกให้
เนาะ
นะแกได้แล้ว นี่จิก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 เลย
มันบ่มีแขวหาแขวบ่มีเขาเลยหา
โอ้บ่มีแขวโอ้บ่มีแขวก็กินได้อยู่ดอกมันอ่อนอยู่
มันอ่อนเลยกินได้ถ้าไม่แข็งให้แล้วบ่ได้กิน เห็นเขากินอยู่มื้อกินหันกินนี่กะร้านนี่บี้ก็กินปลาก็ยังกลางบี้สวยอะไรให้เขากิน
เออเพิ่นดูแลเจ้าบ่
นี่ก็เพิ่งแล้ว นี่เอาจัดการ คนละคนเห็นหูเห็นอยู่พอพังๆค่ะ
อืม
มันบ่เห็นแจ้งค่ะ
โดย เห็นพอพังๆเนาะ
บ่พางมัว
จื้อเสียงปากได้ก็ชื่อเนาะข่อยเนาะ
ๆจื้อเสียงปากได้
ข่อยชื่อเบาโอลิเด้อ ยันเจ้าบ่จื้อชื่อข่อยเพราะว่าข่อยบ่ได้เข้ามาดน
จะถึงนี่เนาะบ่ได้มา
แม่นเป็นเดือนแล้ว
เฮ้ยกว่า
กว่าบ่
3-4 เดือนเลย
เฮ้ยบ่แม่นดอกมื้อนั้นข่อยก็มาอยู่ยามฝนตกน่ะก็จื้อได้อยู่
ไปอยู่บ่มานี่
แซ่บอยู่บ่ กินแล้วพี่น้องตุ้ยก็ตุ้ยเนาะผู้เฒ่าเพิ่น ตู้บุญชูเพิ่นเนาะพี่น้อง FC ก็คือสิคุ้นหน้าคุ้นตาถ้า FC ติดตามเบาลิจริงๆเนาะ เพราะว่าแม่ตู้บุญชูมีแต่ทีมงานเบาลิถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานเบาลิก็บ่กี่คนดอกถ่ายผู้ละหน่อยคลิปบ่ได้ถ่ายหลายคลิปคือพ่อเฒ่าสุนทรถ้าถ่ายหลายคลิปก็คือสิคุ้นหน้าคุ้นตาดีพี่น้องเนาะ แต่คราวก่อนแล้วก็เป็นคนมีอยู่พี่น้องแต่คราวพออยู่ว่าซั่นซะแต่คราวอันผัวเราอยู่ แล้วก็เป็นคนมีเฮือนหลังใหญ่อยู่สุดท้ายก็ขาดผู้นำลูกเต้าก็ถิ่มกับป้าก็หนีไปหมด เหลือแต่ถิ่มหลานน้อยไว้ให้เลี้ยงผู้หนึงเลี้ยงหลานน้อยก็17 18แล้วก็ยังบ่มีงานเฮ็ดงานทำเนาะ อยู่ไปสั้นๆพอได้หนึ่งข้าวเป่าไฟให้ เขาก็ไปขอแน่ พี่น้องให้แน่เนาะ พอได้กินเนาะ
เข้าถึง
แม่ตู้
ไอ้นี่ต้องพาไปแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง ฮะ
เราจะเขาไม่เห็นให้
โอ้ โดย แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บอยู่ มีแห้งอยู่ได้กินขนมเนาะ น้ำกินกับพี่น้องนี่กระดูกน้ำกินก็ได้ นะ เบิ่งขวดน้ำกินโอ้พี่น้องอนาถา ลำบากอีหลี
เรื่องลำบากเก่งมัน
ฮะ
เรื่องลำบากเก่งมันพี่น้องเอ้ย
บ่จักได้เฮ็ดเนาะตู้
มันจักได้เฮ็ดนังเสียกะล้างมือ
ให้
นั่งให้
นั่งให้ผู้เดียวเอาแล้ว คือว่าสั้นบาด
มันบ่จักแนวเฮ็ด
บ่จักได้เฮ็ด
จักสิงมไปใช่บ่จักหยังบ่จักหยัง
ถ้าตาดีถ้าหันแห้งกับไข่เนาะถูกกะ
ตาดีใช่กะใช่แน่ แม่เขียมออกมากุดจะหลอกจะหลอกใครอยู่ พอได้แลกกิน อันนี้เด้งมไปบ่ได้เห็นไปหยัง
บ่ชีวิตคนพี่น้องแตกต่างกันอีหลีได้พี่น้อง บางคนก็มีเงินรวยล้นฟ้าพี่น้องเนาะนี่ล่ะเบาอีหลีก็อันนี้ก็ขอออกความเห็นน้อยนึงพี่น้องเนาะ FC บางท่านก็แล้วแต่ความหักความหักมักได้พี่น้องเอ้ยบางท่านเพิ่นก็มักช่วยผู้ที่ ยังหนุ่มยังสาวว่าซั่นซะยังหนุ่มน้ำยังสาวผัวพ่อเมียเพียงเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดเฮือนให้หลังบักใหญ่ เฮ็ดห้องน้ำห้องในติดกะหลอกกะโหลให้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเคสที่ทุกข์ยากและก็เคสที่เป็นบั้นปลายของชีวิตแบบนี้นี่อยากหายากพี่น้องคนที่ช่วยพี่น้องเอ้ย ด้วยบุญที่ บุญบ่มีบ่หรือว่าจังใดก็บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงบ่อันนี้ก็เบ้าลีบ่ฮู้เนาะอันนี้ก็บ่ ต้องบ่แม่นการเปรียบเทียบหรือหยังแค่เอ่ยออกมาเพื่อให้ FC หลายๆท่านได้พิจารณาเบิ่งนำกัน ว่าทุกอย่างที่ว่าโอริเว้านี่มันผิดบ่อนใดหั้นนะพี่น้องก็ติเตือนกันได้ แม่ตู้นี่แล้วก็ป่วยมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าเป็นอาการอ่อนๆแอๆตังซุงมันขึ้นเนาะ
ตั้งช่วงขึ้น
ตังซุงขึ้น
แข้งขา
อาบอยู่บ่น้ำนะแม่ตู้เจ้าเนาะ
อาบอยู่ ยังไม่ได้อาบเลย
มุ้งเสื้อหมอนนอนก็คือแบบว่าเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือสิบ่ได้ซักดอกมันนี่อันแต่ละอันโอ้ติดต่อพี่น้องเด้อ
เขามีเปิดให้
เฮือนหลังใหญ่อยู่มันเพราะว่าเป็นเฮือนตั้งแต่คราวโบราณแม่นบ่ แต่เจ้ายังน้อยบ่เฮือน
จะเข้าพอบ่ บ่น้อยแล้วได้ผัวแล้ว เฮือนนี่ก็ได้
แล้วเพิ่นตายป้าบ่
มันตายปะหมด
ตายป้าแล้วทุกอย่างก็ทรุดโทรมลงบ่มีผู้นำ
บ่มีผู้นำบ่มีผู้เบิ่งแล้วบาดนี้ก็ ค่อยใจแล้วบาดนี้ มีแต่หลานนี่ เลี้ยงหลานนี่แต่บอก ผลิตออกแต่ไพ่นะเขาเอามาให้โลดได้
75 ปีเนาะแม่ตู้เจ้าเนาะ
ได้ที่วางนั่นแหละบ่จือ
เบาลิถ้วยเอาโลดนี่นะเพราะว่า ด้วย เฒ่าความเฒ่าเอ้าน้ำว่ายังเอาไปกินนะบ่
น้ำไปกินน้ำพ้นหายไว้
โอ้ติดเด้อ
ไปนั่นก็ตองแหละบันตองแล้วกิน
น้ำผลได้เนาะ
น้ำพ้น
หายไว้อย่างนั้นเลยพี่น้อง หายไว้กินแบบนั้นเลย
ว่า เขาบ่มีน้ำคือเขา
บ่มีน้ำซื้อบ่มีเงินซื้อบ่
บ่มีเงินซื้อ บ่ได้กินน้ำซื้อเท่าไหร่
เพราะว่าแถวนี้เขากินน้ำซื้อเบิดบ่
กินน้ำซื้อเนี่ย ขอเขากับน้ำกอกเขาก็กินน้ำกอกเขามา
กินน้ำก๊อกมันจะเป็นหนิ่วง่ายเด้ เพราะว่ามันขุ่นได้ไหมตุ
บ่ได้กินเฮิงแล้วตั้งแต่
น้ำผล
ฝนตกแล้วบ่ได้กิน
แต่เก่าเราขอน้ำก๊อกเขาบ่
ขอน้ำกอกเขา
หดหู่ใจอยู่ดอกแม่ตู้เอ้ยข้อยเห็นเจ้านี่ข้อย ลำบากใจ บอกว่าสุดท้ายมาบั้นปลายของชีวิตคนเฮามันเลือกบ่ได้เลือกเกิดก็บ่ได้เลือกสิตายก็ยังบ่ได้คนเนาะแม่ตู้ แม่นบ่รู้ว่า
แม่น
คนเฮาเนี่ยถ้าสมมุติว่ามื้อใดมื้อนึง มันเลือกได้นี่บางคนก็อยากที่มีผู้ดูแลดีๆเนาะ
ตานี่เพื่อน
จาก
ตาย่อยยาวยาวบ่มันบ่เห็นหูนะ
น้ำตาย้อยโดยบ่มีเหตุผลบ่
มันย่อยอันตาเจ็บมีตาบ่เห็นหูเลย มันย่อยเลยตั้งแต่นอนอยู่มันย่อย
น้ำตาย้อย
มันย่อยลง เห็นหูแล้ว
โอ
มันย่อย้
โดย
มัวเข้าไปเลย คันมันอยาก ไปหาหมู่ ไปอยู่ มันแจ้งแน่พอไปได้นะ
อ๋อ
มุนไปอยากไป
เจ้าน้ำเจ้าน้ำ เจ้าขึ้นมานี่แน่ ขึ้นมาหาข่อยแน่ ใช้เงินเหลือซื้อขนมนะ เอามาให้ยายเพิ่นเด้อ พอมีเงินติดถุง50พี่น้องว่าสิลงในเมืองว่าสิเข้าในเมือง
นะเงินคือ
เลยมาแวะหา ที่เหลือก็ให้แม่ตู้เบิดเพราะว่าเฮาสิไปทางหน้าเพราะว่าเฮากับบ่แม่นดอกว่าบ่มีเงินจักบี้กับพี่น้องต่อแต่ว่า เฮาบ่ได้
มันติดมาสำเนี
แม่นมันติดถุงมาจำนี้เทื่อบ่มีติดถุงบ่มีอีหลีเพราะว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าใช้ระบบสแกนจ่ายเอาเด้
อืม
32เนาะเหลือเนาะ
33
แม่นโอ้33พี่น้องน่ะลง แม่ตู้ค่อยเหลือจากซื้อขนมเนาะอันนี้ก็เงิน50,000ดอก คือจากซื้อขนมกับนมก็เหลือแต่33,000กีบเด้อแม่ตู้น่ะ
อืม
สิให้แม่ตู้ไว้ซื้อนั่นกินนี่กินเด้อ
อืม
ลูกก็บ่ได้มีหลาย
อืม
ถ้าแต่ว่าอยากซอยแม่ตู้ให้อยู่ดีมีแฮงให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุ
เดี๋ยวมื้อหน้าลูกสิมายามใหม่เด้อดีใจอยู่วะนี่
ดีใจอยู่
ลูกมาหานี่
ดีใจ
โอ้ดีใจแล้วว่ะพี่น้อง
อืม
<laughs>
ใจอยู่ลูกเต้าแวมาเยี่ยมยาม
โอ
อ้ย่าลืมไปเอาข้าวมาให้แม่กินแน่หิวเลย
หิวข้าวบ่
หิวข้าวเลยนะ
บ่มีข้าวกิน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้าชาวน้ำเชื่อบ่ เอาเดี๋ยว
เขามีในท้องเนาะดีอยู่บ่เป็นนะเนาะแม่ตา
เดี๋ยวลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
โบราณเพิ่นบอก
เจ้าอวยพรอยู่ดีมีแรง
อันนี้
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกเอ้ย
อ๋อ
ไปมาพาหนะกะจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิด
โดยอ้าวสบายดีบ่านี่แม่ตู้สบายดีเอาขอให้พี่น้องพิจารณานำกันแล้วก็สิให้ชาวน้ำปิดคลิปให้แหน่เด้อ
ใส่ลูกใส่หลานสบายดี
ก็โอเค พี่น้องสาน้ำเองก็บ่ได้เคยมาหรอกแต่ว่า
มาครั้งแรกบ่หายาย
ก็มาครั้งแรกแม่นมาเห็นเพิ่นกะ
บ่ลิมาหลายเทื่อแล้ว
แต่อีโตนเราอยู่ดอกพี่น้องถ้าผู้ใดอยากซื้อข้าวซื้อน้ำอีสังก็ติดต่อมาทางเตาอีหลีเด้อแล้วว่าอยากกินข้าวแล้วว่า ก็เลยโอเค พี่น้องฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้อง สบายดี
เอ้ยสบายดี